สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับช่วงเวลาของรายการคลีนิคไทยจีนนะคะเช่นเคยทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 10 นาฬิกาโดยประมาณนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกของรายการต้องรีบสมัครแล้วนะคะโทรศัพท์มาสมัครสมาชิกได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 906 3991 นะคะ 086 906 3991 หรือจะโทรศัพท์มาฝากคำถามหลังไมค์กับทีมงานนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 689 3673 นะคะ 02 689 3673 นะคะยังไงก็รีบโทรศัพท์เข้ามาก็แล้วกันสำหรับท่านใดที่อยากจะฝากคำถามหลังไมค์ไว้นะคะก็ใช้เบอร์โทรศัพท์นี้สอบถามมาได้เลยนะคะวันนี้เราก็ยังนอกสถานที่เหมือนเดิมค่ะเราพาคุณผู้ชมมาที่คลินิกทองนพคุณบริเวณชั้น 3 ของห้างสรรพสินค้าสยามดิสคัฟเวอรี่นะคะเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษก็คือคุณหมอวิวัฒน์จงหมายลักษณ์นะคะเราจะไปพูดคุยกับคุณหมอวิวัฒน์กันนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของภาวะการมีบุตรยากยังเป็นเรื่องที่เราคงต้องกลับมาคุยกันบ่อยหน่อยนะคะอาจารย์แล้วก็ต้องเป็นประเด็นที่จะบอกว่าไงอ่ะอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองไม่ถึงหรือว่าคิดไม่ถึงว่าแพทย์จีนเนี่ยสามารถที่จะดูแลอาการอย่างนี้ได้ด้วยนะคะจริงๆแล้วภาวะการมีบุตรยากกับการรักษาของแพทย์จีนเนี่ยมีมานานหรือยังอาจารย์
ครับ มีมันตั้งแต่คนจีนน้อยๆเลยมั้งตอนนี้คนจีนเยอะขึ้นแสดงว่าเรื่องการมีบุตรเนี่ย
เหรอฮะ ค่ะ
หรือการกินยาบำรุงหรือการมีบุตรเนี่ย
ค่ะ
หรือการรักษาโดยรวมของแพทย์จีนทำให้ประชากรเขาเยอะขึ้นก็ได้
อ่าฮะ
ถ้าเรามองย้อนไปนะ
ค่ะ
แล้วการแพทย์สมัยก่อนเขาคงเจริญพอสมควร
ค่ะ
ไม่งั้นก็คงไม่มีประชากรเยอะขนาดนี้
ใช่
ถึงแม้เยอะขนาดนี้เขาก็ยังอยากจะมีลูกกัน
อาจารย์เคยบอกเมื่อเทปที่แล้วเหมือนกันว่า
ในบางคู่ ครับ
ปัญหาของการที่ทำให้เราเนี่ยมีบุตรยากก็อาจจะเกิดจากความเครียดของคุณพ่อคุณแม่
ใช่
นะคะที่เครียดจากการทำงานแล้วต้องมาเครียดกับตัวเองว่าเอ๊ะแต่งงานตั้งนานแล้วทำไมไม่มีบุตรสักทีก็ยิ่งเครียด2เท่าก็ยิ่งไปกันใหญ่อันที่2อาจารย์บอกว่าฮอร์โมนถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็เกี่ยวกับฮอร์โมนแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะเป็นในเรื่องของจำนวนสเปิร์มถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ ฮะ ครับ
แล้วก็วิถีชีวิตอะไรหลายๆอย่างด้วยแพทย์จีนเนี่ยเวลารักษาก็จะรักษาควบคู่กับวิถีของเขาเหรอคะอาจารย์
ฮะ ต้องล้อไปกับชีวิตเขาอย่างสมมติว่าผู้ชายเนี่ย ทุกอย่างปกติหมดเลย
ค่ะอาจารย์
นะครับแต่ว่าเป็นคนขี้เหล้าเมายา
อืม
นะครับสูบบุหรี่จัด
อืม ค่ะ
ในทางการแพทย์มีการทดสอบนะว่า
ค่ะ
ถ้าผู้ชายกินเหล้าเยอะเนี่ยในระหว่างนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวสเปิร์มก็ว่ายวนนะเมาเหมือนกันนะ
ไม่แข็งแรง
เมื่อไหว้บนนะ หรือว่าคนสูบบุหรี่จัดๆเนี่ยนะ
อ๋อ สเปิร์มก็เมาพอๆกับคนดื่มมาแหละอืม
สูบบุหรี่จัดๆในนิโคตินจะไปพอกที่หางถ่วงไม่ให้ไปข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
นี่กัน
มิน่าล่ะที่เขาบอกว่าการสูบบุหรี่ก็ดีการดื่มเหล้าก็ดีเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การมีบุตรยากขึ้นเหมือนกัน
นะครับอันนี้ก็
อืม
มีการวิจัยเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ยังไม่ยืนยันทางวิทยาศาสตร์ 100% ว่ามันผลนี้อ้างอิงได้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะแต่อาจารย์ก็บอกเมื่อเทปที่แล้วเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเรื่องอายุเนี่ยมันก็
นะครับ
สามารถที่จะมีบุตรได้ทุกคน มันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดผู้หญิงเนี่ยถ้าตราบใดยังมีประจำเดือนต่อให้คุณอายุ40กว่าก็ยังสามารถมีบุตรได้
แม้แต่50กว่า
ถ้ายังมีประจำเดือนอยู่
ถ้ายังมีประจำเดือนอยู่แล้วมดลูกแข็งแรงเพราะว่า
อืม ค่ะ
ประจำเดือนในที่นี้คือหมายความประจำเดือนปกตินะครับ
ค่ะอืม
รอบเดือนปกติ
ค่ะ
สีปกติจำนวนปกติ
อืมค่ะค่ะ
นะครับอันนั้นเป็นตัวบ่งบอกถึงฮอร์โมนในร่างกายที่ปกติด้วย
ค่ะนะคะ
นะครับ
หลายๆท่านอาจจะอยากจะทราบนะคะว่าการฝังเข็มเพื่อไปปรับสมดุลในร่างกายหรือว่าเพื่อไปช่วยภาวะการมีบุตรยากจะต้องฝังเข็มอย่างไรเพราะว่าอาจารย์คุณหมอวิวัฒน์ก็เคยบอกกับเราเมื่อเทปที่แล้วแล้วนะคะว่าเราจะใช้ในการปรับสมดุลซึ่งก็ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยหลายท่านอยากจะรู้ว่าเอ๊ะคุณหมอไปฝังตรงจุดไหนบ้างหรือเปล่ามันจะเกี่ยวกับท้องเราแค่ไหนอะไรยังไงลองไปติดตามชมดูกันละกันนะคะว่าเวลาการรักษาของแพทย์จีนในการปักเข็มแต่ละจุดนั้น รักษาอาการภาวะมีบุตรยากจะไปรักษาตรงไหนบ้างลองไปดูเทปนี้กันค่ะ คุณหมอคะคุณหมอเคยบอกว่าภาวะการมีบุตรยากเนี่ยวิธีการฝังเข็มของแพทย์จีนเราจะต้องตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ปักตรงไหนยังไงบ้างคะอาจารย์
เริ่มที่ศีรษะก่อนนะครับ
ค่ะ ศีรษะ ต้องปักตรง จุดนั้นสำคัญยังไงคะอาจารย์
ถ้าคนที่ดูหนังกำลังภายในเนี่ยจะพูดถึงยิ้มตก
ค่ะ
เรากำลังจะเปิดจุดยิ้มตกแต่มันไม่ได้จุดนั้นมันเป็นเส้นลมปราณยิ้มตก
คือ อ๋อ
นะครับยิ้มตกเนี่ยก็คือมันขึ้นจากมดลูก
ค่ะ
เส้นหนึ่งขึ้นข้างหลังแล้วก็
ค่ะ
มาสิ้นสุดที่ริมฝีปาก
อ๋อ
เหงือกบน
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเราฝังตรงนั้นจุดนั้นจะเจ็บมาก
อ๋อฮะฮะฮะ
เราก็เลือกจุดที่ข้างบนศีรษะที่มี
ค่ะ
ภาวะที่เจ็บน้อยกว่าให้คนไข้แต่ว่าก็ได้ผล
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เท่ากันนะครับ
อืม
แล้วเราก็เปิดจุด เส้นยิ้มยิ้มก็คือ
ค่ะ
จากมดลูกเกิดกำเนิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะผ่านข้างหน้ามา
ค่ะ ค่ะ
สิ้นสุดตรงนี้
อ๋อค่ะนะคะ
นะครับ
อ่ะ อันนี้ที่ อ๋อปักตรงนี้ด้วยสองจุดแล้วค่ะอาจารย์
ที่หัวหมดแล้วเห็นไหมว่ามันเยอะแต่มันแค่ตั้งแต่หัวจดเท้าหัวก็มีสองเล่มเอง
อ๋อมีสองเล่มเองอ่าค่ะ อันนี้มาที่
เราบอกว่าเราต้องบำรุงไตนะครับ
ค่ะค่ะ
ไตในศาสตร์แพทย์จีนเนี่ยจุดนี้ก็จะเป็นจุดเด่น
ค่ะอาจารย์
นะจุดเด่นของ
ฮะ
ลมปราณไต
อืม ต้องฝังสองข้างด้วย
ต้องฝังสองข้างเพื่อให้เกิดภาวะสมดุล
ค่ะอื
นะครับ
ม ค่ะ อ๋อ อันนี้ เมื่อกี้ศีรษะ2 3 4 5 6 6เข็มแล้วค่ะอาจารย์
เสร็จแล้วเราก็ต้อง ดูแลเรื่องเลือดนะครับเพราะว่า
ค่ะค่ะ
เรื่องมีบุตรยากของแพทย์จีนเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเลือดทะเลเลือดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทะเล
อ๋อ ค่ะ อันนี้คือเลือดอันนี้คือไตอันนั้นคือเลือด
ครับทะเลเลือด
2 4 6 8แล้วค่ะอาจารย์8 เข็มละ
ไปแล้วนะ คนไข้เริ่มเหงื่อออกที่มือแล้วเนาะ
อ่า
เจ็บไหมครับ ไม่เจ็บนะ
อืม 9อืม
ขออนุญาตเปิดหน้าท้องนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ทะเลเลือดแล้วอันนี้ทะเลพลังนะ
ค่ะ
ทะเลพลัง
อ๋อที่ท้องนี่จะเป็นทะเลพลัง
กี่เข็มแล้ววะน่ะ
ค่ะ2 4 6 8 10 12แล้วค่ะอาจารย์13ละ อืม
จุดนี้เชื่อมโยงกับไตได้เหมือนกันในศาสตร์แพทย์จีน
14 ค่ะอืม
นะครับ
ค่ะ อืม
เอาละ
16 เล่มทั้งหมด
หมดแล้ว
ทุกครั้งที่มาเข้ารับการฝังเข็มเพื่อรักษาภาวะการมีบุตรยากจะต้องใช้จุดหลักๆอันนี้
มันอาจจะมีเพิ่มเติม
อ๋ออาจจะมีเพิ่มลดบ้างในบางครั้งแต่หลักๆก็คือจะต้องประมาณนี้
ใช่ ครับ
แสดงว่าทุกคนที่จะเข้าสู่กระบวนการการรักษาโดยการใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีนโดยการฝังเข็มเนี่ยอันนี้คือจุดหลักแหละที่คุณจะต้อง
ใช่
โดนแทงเข็มแน่ๆ
ใช่
อ๋อค่ะอาจารย์ปลายที่เท้าเนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็มีไม่ค่อยเยอะนะคะแต่บริเวณท้องเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ
นะ เพราะว่าถ้าคนจะเข้าใจว่า
ค่ะ
หลายคนว่า
ค่ะ
ถ้าฝังที่ท้องเราเข้าใจนะมันใกล้มดลูก
อ่าใช่ใช่
แต่ไปฝังที่เท้าเนี่ยเคยมีทนายความคนหนึ่งถามบอกว่า
เออ ค่ะ
ฝังที่เท้าทำไม
อืม
ไม่เกี่ยวกับมดลูก
ถูกต้อง
แต่ว่าเส้นลมปราณเราเชื่อมโยงกันถึง
ทั่วร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้ามันก็จะหมุนกันอย่างนี้แหละ
นะครับ ทั่วหมด ใช่
เพราะนั้นถ้ารักษามันต้องรักษาทั้งระบบ
ทีนี้ว่าต้องอธิบายแบบว่าแบบแพทย์จีนนะแบบแพทย์จีนก็คือมันต้องมีชี่
ค่ะ ค่ะอาจารย์ อ่าฮะ
คือพลัง
ค่ะ
มีเลือด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มันหนีไม่พ้นสองเรื่องนี้คือชี่กับเลือด
อืม
นะถ้าทางศาสตร์แพทย์แผนปัจจุบันจุดนี้ก็คือแค่PHP
ค่ะ
10ไม่ได้เหมือนบ่งบอกถึงอะไร
ค่ะ ค่ะอืมค่ะแล้ว
นะครับ แต่ของเราเนี่ยมันเหมือนทะเลพลังทะเลเลือด
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปด้วย
แล้วต้องเข็มจะต้องถูกปักอย่างนี้เป็นเวลานานแค่ไหนคะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงแล้วอาจารย์ถึงจะถอนเข็มออก
ใช่
อื
ครับ
มค่ะ นะคะอันนี้คือจุดหลักๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้า ดูจากจุด
มันไม่ใช่แค่นี้มันต้อง
ค่ะ
แล้วแต่เฉพาะบุคคล
อ๋อเหรอฮะ
นะบางคนอาจจะไม่ใช้ชุดนี้อาจจะใช้ชุดอื่น
ค่ะ อ๋อ
นะอาจจะใช้ข้างหลัง
ค่ะ
เป็นแนวข้างหลังข้างหลังก็มี
อืม
จุดตำแหน่งของไต
ค่ะ
นะเส้นลมปราณอื่นแต่ว่าเป็นชื่อตำแหน่งของไต
ค่ะอาจารย์
แล้วก็มีจุดพลังหยางอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
มันไม่ใช่ทุกคนใช้ ตำราเดียวกันหมด
อืม
แล้วแต่ที่เรา
ค่ะ
วินิจฉัยว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกตอน เบรกที่แล้วว่าถ้า
ค่ะ
มดลูกเย็น มันก็ต้องใช้อีกวิธีหนึ่ง
อืม อ๋อ
นะครับต้องใช้อีกวิธีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะมดลูกเย็นก็ไม่ใช้วิธีนี้เป็นหลัก
ค่ะ แสดงว่าอาจารย์ก็ต้องดูความบกพร่องของคนไข้แต่ละคน
ใช่
ว่าเขามีจุดพร่องตรงไหน
ใช่
แล้วก็ไปแก้แต่ละจุดซึ่งจะไม่เหมือนกัน
ถูก
อืมค่ะ
นะครับ
นะคะการฝังเข็มเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นรูปแบบเนี่ยอย่างถ้าเป็นการปวดเนี่ยอาจารย์บางท่านบอกว่าน่าจะสักประมาณ10ครั้งเป็นต้นไป ภาวะการมีบุตรยากนี่ก็ไป fix course อย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะว่าต้องกี่ครั้ง อาจารย์
fix course เหมือนกัน10ครั้งแต่ดูซิว่า10ครั้งแล้วมีผลอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายด้วย
อืม ค่ะ อันนี้คือการปรับฮอร์โมนของผู้หญิงแล้วคุณผู้ชายถ้ามาฝังเข็มจะต้องโดนจุดตามนี้ไหมอาจารย์
ไม่
อ๋อก็ต้องเปลี่ยนจุดอีกไปอีก อ๋อแสดงว่าอย่างของคุณพี่ท่านนี้เนี่ย พอ ฝังเข็มภาวะการมีบุตรยากครั้งแรกแน่นอนว่าจะรู้แล้วว่าระดับฮอร์โมนก่อนที่จะทำการรักษาเป็นยังไง
ใช่
แต่พอหลังจากครบ10ครั้งแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะแนะนำว่าไปตรวจก่อนนะว่าฮอร์โมนมันเป็นยังไงบ้าง
หลายคนเนี่ยผมบอกก่อนว่า
ค่ะ
ถ้าฮอร์โมนยังสูง
ค่ะ
คุณจะได้เสียตังค์ไปทำ
อื
ทางวิทยาศาสตร์เพราะว่าก็จะเสียตังค์ฟรี
ม ค่ะ
เคยบอกคนหนึ่ง300,000นะเขาไปทำอ่ะ
ค่ะค่ะ
เขาไม่เชื่อผมนะ
อืม
เพราะฮอร์โมนตัวนั้นมันเป็นตัวเลข2หลัก
ค่ะ
ผมบอกคนจะดีๆก็คือ1หลัก
ค่ะ
แต่เขาไม่เชื่อผมเขาไปทำเสียไป300,000ผมเลยบอกกับคนไข้คนอื่นว่าคำพูดผมมีค่า300,000
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม ค่ะ
บอกกับคนไข้ที่มีบุตรยากอีก5คน
อืม
เพื่อให้เขารู้ข้อมูลตรงนี้ว่า
ค่ะ
อย่าไปทำ
อืม
เพราะถ้าไปทำเราเสียตังค์โดยไม่ได้รับ ผลตอบรับ
ค่ะ
อีกคนหนึ่ง ตัวเลขตัวนี้ก็2หลักเหมือนกันผมว่าอย่าไปทำคุณหมอที่รักษาเขาอยู่ก็บอกอย่าทำเพราะว่า
อือฮึ อืม
มันจะไม่สำเร็จแต่คนไข้ดื้อไม่เชื่อบอกอยากจะทำ
อืม ค่ะ
ประมาณ 160,000 ผมก็บอกเขาว่าเอาไอ้
ค่ะ
160,000เนี่ยซื้อนมให้ลูกอีก2คนที่ก่อนหน้านี้มีลูกสาวอยู่แล้วต้องการได้ลูกชาย
อืมค่ะ ค่ะ
บอกว่าเก็บเงินไว้ซื้อนมให้ลูกดีกว่าเขาบอกเงินค่านมมีแล้ว
อะฮะ
เราก็ไม่รู้จะว่าไงเราพูดตามความเป็นจริงว่า
อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันเซฟอะไรได้แล้วมันไม่สำเร็จเนี่ย
ค่ะ
ทำทำไม
อ่า
นะถ้า
อาจารย์กำลังมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิถีในการรักษาเนี่ยมันก็มีหลากหลายถูกไหมคะ
คือเราไม่รักษาแบบงมงายว่างั้นเถอะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
เราต้องอิงวิทยาศาสตร์ด้วย
ค่ะ
นะครับวิทยาศาสตร์จะเป็นตัวชี้วัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่า
ค่ะ
มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแล้วมันสำเร็จเพราะว่าอะไร
อืม ค่ะ
ถ้างมงายแบบอย่างเดิมก็ไม่ได้
อ่าฮะ
นะครับมันต้องมีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อพิสูจน์เพราะทุกคนบอกว่าต้องการเห็นผล
ค่ะ
ต้องการรู้ผลผลต้องวัดได้
อืม อ
ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ต้องจับต้องได้ต้องชั่งได้ต้องมีตัวเลขให้ดู
ืม อืม
อันนั้นคือเป็นวิทยาศาสตร์
อืม
ถือว่าฝังเข็มเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่ง
ค่ะ
เป็นวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ
อืม
เอามาบวกกับวิทยาศาสตร์ปัจจุบันซึ่งวิทยาศาสตร์ปัจจุบันก็อาศัยวิทยาศาสตร์ธรรมชาติแล้วก็เอาตัวเลขมาจับ
ค่ะ อื
เราก็อาศัยตรงนั้นน่ะ
ม ค่ะ
มาเพื่อวัด
ค่ะควบคู่กันไป
ถ้าคุณไม่มีตัววัดเลยคุณไหนเลยหรือคุณจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงสมมติว่าน้ำหนักตัวคุณไม่มีที่ชั่งกิโลผมว่าคุณคเนพรน่าจะ 80หรือเปล่าไม่รู้
อืม อืมอืม ค่ะ อ่ะใช่ใช่
คุณต้องขึ้นชั่ง
ถูกต้อง
ถึงจะมีตัวเลข
แล้วพอลดไปแล้วมันลดไปกี่กิโลเออ
มันมีตัวเลขความสูง
ใช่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 
มาเด็กบางคนมาฝังเพิ่มความสูง
ค่ะ
ก็ต้องวัดก่อนว่าก่อนฝังสูงเท่าไหร่
เออ
ฝังไปแล้วสูงเท่าไหร่
เออถูกถูก
ไม่ใช่ฝังไปแล้วก็บอกเฮ้ยมันสูงขึ้น ไม่ใช่
หมอบอกยังไงก็ตามนั้นก็ไม่ถูกอ่า
ไม่ถูกมันต้องมีตัววัดมันต้องมีบรรทัดวัดต้องมีอะไรวัดแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นไม่ทำอะไรที่มันเป็นแบบจับต้องไม่ได้
ค่ะ อืมค่ะนะคะอาจารย์คะขอถามทิ้งท้ายอีกสักหน่อยหนึ่งอย่างสมมุติว่าพออาจารย์บอกว่าจะให้คนไข้นอนอยู่ในท่าเนี้ยประมาณสัก20นาที
ครึ่งชั่วโมง
อ่ะครึ่งชั่วโมงพอถอนเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการดูแลสุขภาพยังเหมือนเดิมไหมคะอาบน้ำได้อะไรได้เหมือนเดิมไหมเพราะแต่ละคนมักจะเข้าใจว่าฝังเข็มเสร็จเรียบร้อยกลับไปบ้านต้องแบบว่าอาบน้ำไม่ได้
ปกติ คือต้องบอกว่า
โดนน้ำไม่ได้
เป็นความรู้ของหมอแผนปัจจุบันที่มาเรียนฝังเข็ม
ค่ะ
แล้วคำนึงถึงรูเข็มว่า
อืม
มันอาจจะมีผลทำให้เกิดติดเชื้อ
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ก็เลยขอให้คนไข้ไม่อาบน้ำสักชั่วโมง2ชั่วโมง
ค่ะ
ซึ่งโดยสภาพการ จราจรบ้านเราเนี่ยนะ
อ่า
กว่าจะติดรถถึงบ้านก็2 ชั่วโมงพอดีนะแล้วเราก็มองย้อนอีกอย่างว่า
มันก็เป็นชั่วโมง <laughs> ถูกถูกถูก อ่าฮะ
น้ำประปาเนี่ยเขายังโฆษณาว่ากินได้
อืม อือฮึ
นะครับมันคงไม่สกปรก
ค่ะ
คนไข้คงไม่ได้ไปอาบน้ำคลองจนจะเกิดการอักเสบ
ค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ค่อยได้สั่งคนไข้เท่าไหร่เมื่อถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ารูเข็มมันเล็กมาก
ค่ะ อือฮึ
พอถอนออกเดี๋ยวมันก็ปิดแล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะนะคะ เราเห็นกันแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วการรักษาโดยการฝังเข็มก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวแต่อย่างใดนะคะจริงๆแล้วภาวะการมีบุตรยากกับศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยยังมีประเด็นที่น่าจะพูดคุยกันอีกหลากหลายประเด็นแล้วก็วันนี้เราจะสอบถามอาจารย์เพิ่มเติมด้วยว่าถ้าในกรณีของท่านที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ในขณะนี้ คุณหมอท่านจะมีวิธีในการที่จะดูแลเด็กที่ตอนนี้กำลังเตรียมตัวที่จะออกมาในไม่กี่เดือนเนี่ยจะต้องดูแลอย่างไรเพื่อจะได้เป็นข้อมูลสำหรับคุณแม่ที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้เราเบรกกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ